ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกันวันจันทร์นะครับผม วันจันทร์ที่ 11 เมษายนนะครับผม พามาชม 40 แรงนะครับ 40 แรงติดเวท สวยๆนะครับ คันนี้ก็จะส่งมอบนะครับ เราจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ่ายคลิปไว้หน่อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ 40 แรงม้านะครับ จอห์นเดียร์ 5040D 40 แรงม้านะครับ รถก็จะเข้าช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ 40 แรงนะครับ ก็สามารถสั่งจองนะครับ สั่งจองกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ รถเข้ามาแล้วจะรีบดำเนินการส่งให้ได้ทันท่วงทีนะครับคันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่วิชัยนะครับ คุณพี่วิชัยมาลีนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับคันนี้ซื้อเงินสดเลยนะครับกำเงินสดมาเลยนะครับดูผ่านไลฟ์สดนะครับแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอำนาจเจริญ โอ้ <laughs> ห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยรุ่งเรืองยนต์333นะครับผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอำนาจเจริญนะครับก็เตรียมส่งมอบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางนะครับ ช่วงเช้านะครับ ออกแต่เช้าตอนนี้ก็เตรียมรถนะครับก็ตอนนี้ยังเหลืออีกนะครับ ก็จะมี 36 แรงนะครับผม 36 แรงม้า แล้วก็ 50 แรงนะครับผม อีกคันหนึ่งก็ 45 แรงม้านะครับโปรโมชั่นก็แถมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ แถมใบมีดแถมผานนะครับผมนี่เวทนะครับ ตอนนี้รอลูกเต๋าเดี๋ยวจะเอาขึ้น เพื่อส่งมอบกันนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการ 40 แรงหรือรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ สามารถ จองเข้ามาได้เลยนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 092 782 9680 นะครับ ประวิชญ์ บุญล้ำยินดีให้บริการครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ